ครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมแนะนำคลิปเด่นบนนะครับท่านผู้ชมครับ4ตัว2สูตรนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็สำหรับคลิป เกี่ยวกับเลขล่างผมได้สรุปไปเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้เรามา เอาข้อมูลบนมาให้ท่านผู้ชมนะครับโดยคลิปแรกวันนี้นะผมได้นำเด่นบน4ตัว2สูตรครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็สำหรับ สูตรแรกนะครับเรามาดูกันเลยอ๋อก่อนอื่นนะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เรา ตัวชนนะท่านผู้ชมตัวชนสำหรับเรียกบนงวดที่ผมให้ที่ผ่านมาสรุปให้ท่านผู้ชมก็ปรากฏว่ามีบางสูตรที่เข้านะครับท่านผู้ชม มีบางสูตรก็หลุดนะท่านผู้ชมสูตรที่เดินมานานเนี่ยซึ่งผมได้เอามาลงให้ด้วยเนี่ย คลิปแรกเลยวันนี้ นะก็หลุด เขาเดินยาวมา28งวดนะฮะแล้วก็มาหลุดเป็นงวดแรกเมื่องวดที่ผ่านมานะ ก็ตัวชนเราก็ไม่มานะแต่ว่าสูตรก็เข้าอยู่นะท่านผู้ชมครับ หลักร้อยก็มานะ อันที่หลุดก็คือสูตรเด่นบน4ตัวเรานี่หลุดไม่น่าหลุดเลยแต่มาหลุดงวดแรกนะท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมได้นำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วก็เอาเด่นบน4ตัวอีก1สูตรมาจับชนกันเลยท่านผู้ชมก็ มาดูกันนะครับว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะเรามาดูสูตรแรกกันเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเด่นบน4ตัว2สูตร สูตรแรกนะครับท่านผู้ชมครับ ใช้ ร้อยบนนะครับบวก หน่วยบนคูณ2นะใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนคูณ2ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2บวก1บวก1บวก4นะ สำหรับ คลิปนี้นะผมได้เอาที่ออก605นะงวดที่ออก605นะมาเป็น สถิติท่านผู้ชมได้ชมโดยใช้งวดที่ออก872นะมาเป็นตัวคำนวณนะครับ ก็สถิติสูตรนี้นะครับ เขาเดินดีนะตั้งแต่ ปี66มาถึง67เนี่ยเขายังไม่หลุดนะท่านผู้ชมเอาตั้งแต่1กุมภา66ลงมานะ ถึง16มีนา67ที่ผ่านมาเนี่ย สูตรนี้เขายังไม่หลุดเลยท่านผู้ชมและก็เขาก็เข้า2ตัวก็หลายงวดนะท่านผู้ชม ก็งวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ซึ่งเรามาดูกันนะครับ นำมาคำนวณกันสำหรับสูตรแรกนะครับงวดวันที่1 เมษายน 2567 นะครับใช้ร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือ6นะ หน่วยบนคูณ2คือ6 2 12ก็คือ2 6บวก2 6 7 8นะครับ ได้8นะท่านผู้ชม8เนี่ยเรา8ตัวนี้เรายังไม่เอาเป็น ตัวคำนวณที่ได้นะ8ต้องเอาไปบวกกับ2นะท่านผู้ชม8ต้องเอาไปบวกกับ2ก็8 9 10ได้0นะ0จากนั้นเราก็บวกอีก1ก็เป็น1แล้วก็บวกอีก1ก็เป็น2แล้วก็บวกอีก4ก็เป็น6นะ ก็จะได้ เด่นบนสูตรแรกได้0 1 2 6นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ ตั้งแต่ปี66จนถึงปี67ยังไม่หลุดเลยนะครับท่านผู้ชมสูตรนี้นะ ทีนี้เรามาดูสูตร ที่2ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมนี่สูตรนี้ ที่ผมลงให้ งวดที่ผ่านมาเขาเพิ่งหลุดเป็นงวดแรก สูตรนะครับ ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนแค่นั้นนะครับใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนแค่นั้น แล้วผลลัพธ์ได้เท่าไหร่แล้วบวก3บวก5บวก3แล้วก็บวก1นะบวก5บวก3แล้วก็บวก1นะครับ ก็ มาดูสถิติเลยนะครับ เขาเดินดีนะตั้งแต่ ปี66ลงมาเนี่ยเขาก็ยังไม่ผิดตั้งแต่1 กุมภามาเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยครับเข้า2ตัวก็ หลายงวดนะท่านผู้ชมอย่างเงี้ย05 54 72แล้วก็มาครบด้วย478แล้วก็มา12 21อย่างเงี้ยนะฮะ คือเขาเข้า2ตัว3ตัวบ่อยมากสูตรนี้นะท่านผู้ชม เนี่ยฮะแล้วก็มา97มา75อย่างเงี้ย นะ อ๋อแล้วก็นี่ไง09อันนี้ผมลืม mark สีเดี๋ยว mark เลย อันนี้09นะลืม mark ครับ สูตรนี้มาบ่อยนะท่านผู้ชมมา2ตัวบ่อยมากเลยนะ แล้วก็05อีกตัวหนึ่ง บางครั้งมันตัวเลขมันเยอะนะท่านผู้ชมมันก็บางครั้งก็ข้ามไปบ้างลืมไปบ้าง ครับ เข้า2ตัวบ่อยนะสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมนี่97 75แล้วก็97 36เนี่ย แล้วก็36อย่างเงี้ยฮะและเนี่ยครับเขามาหลุดงวดล่าสุดซึ่งผมก็ไม่คิดว่าเขาจะหลุด เพราะเขาเดินดีมาตลอดนะตั้งแต่ปีเนี่ยต้นปีมาเนี่ยนะฮะหลุดเลย ก็เลยทำให้งวดที่ผ่านมานี่ ตัวชนเราไม่มาเลยท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมานี่ตัวชนไม่มา แล้วจับคู่ก็ไม่มา เพราะสูตรนี้ผิดนะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาคำนวณสูตรนี้กันนะครับใช้ร้อยบนก็คือ6นะหน่วยบนก็คือ6 6บวก6ได้2นะครับท่านผู้ชมก็คือนับตัวนี้เป็นตัวแรกเลยในการคำนวณนะท่านผู้ชม นะ2บวก5ได้7นะ7บวก3ก็ได้0 0บวก1ก็ได้1ท่านผู้ชม สูตร2คำนวณได้2 7 0 1ทีนี้เรามาดูตัวชนเราจับชนกันเลยครับท่านผู้ชมครับ2สูตรนี้ชนกันนี่0 1 2 6สูตรแรกแล้วก็2 7 0 1สูตร2นะ ชนกันได้0 1 2ท่านผู้ชม0แล้วก็1นะแล้วก็2ชนกันที่0 1 2นะครับท่านผู้ชม งวดนี้จับตาให้ดีเลยท่านผู้ชม0 1 2เนี่ย สูตรบนผมคำนวณไม่เสร็จผมคำนวณได้ประมาณสัก 70% ละ ตัวเลขนี่ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยไม่เหมือนงวดที่ผ่านมานะ ก็คือท่านผู้ชมจับตาดูตัวชนตัวนี้ให้ดีนะ0 1 2เนี่ยครับ เนี่ย ถ้าเขาไม่มาจริงๆเนี่ยมัน6 7เนี่ยน่าจะเป็นคู่โต๊ดไหม หรือคู่10หน่วยไหมท่านผู้ชมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวทีนี้ผมจะไม่ให้ท่านผู้ชมได้มาดูสถิติเลขชนกับจับคู่ของสูตรนี้นะท่านผู้ชมเนื่องจากมันเป็น เลขเด่น4ตัวของทั้ง2สูตรเลยท่านผู้ชม ส่วนใหญ่เนี่ยมาครบ เยอะเลย ส่วนใหญ่มาครบเลยท่านผู้ชมเพราะเป็น บางงวดก็8ตัวนะครับท่านผู้ชมเพราะมันเด่น4ตัวใช่ไหมฮะทั้ง2สูตรก็8ตัวก็มีถ้ามันชนอย่างงวดเมื่อกี้ชน0 1 2ก็มีแค่5ตัวก็โอกาสมาครบก็อาจจะน้อยลงไปอีก อย่างเนี้ยฮะ <coughs> ชนนี่มาเกือบทุกงวดเลยนะท่านผู้ชมเรามาดูชนกันก่อนนะ เนี่ยฮะชนนี่มาหมดเลยมาเกือบทุกงวดเลยเนี่ย ชนกัน และพอเขาไม่ชนเนี่ยเขาก็จับทั้งคู่โต๊ดแล้วก็มาครบเลยเนี่ยท่านผู้ชม พอไม่มานี่ก็จับคู่โต๊ดอย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้มา10หน่วยนะเนี่ย พอไม่ชนก็มา คู่10หน่วย ชนมา อย่างตัวนี้เนี่ยมันผิดนะตัวชนไม่มาแล้วก็เขาผิดด้วยแล้วก็ไม่มีคู่โต๊ดแล้วก็ไม่มีคู่10หน่วยด้วยเพราะว่าสูตรผิด1สูตรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ก็มีผิดแค่งวดเดียวแค่นั้นน่ะ แล้วก็มาจับคู่0มาชน0 1 2เนี่ยครับตัวเนี้ยครับ ก็นอกจากเขาจะชนแล้วนะท่านผู้ชมครับ เนี่ยพอชนแล้วก็มาครบด้วยท่านผู้ชมจับคู่เขาก็มาครบด้วยอย่างเงี้ย มาคู่โต๊ดอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนอกจากชนมาชนแล้วก็มาคู่โต๊ดมาชนแล้วก็มาครบด้วย มาชนแล้วก็มาครบเนี่ยฮะที่ผมมาร์คสีเหลืองไว้นี่คือครบนะมาครบ110หน่วยนะครับ เนี่ยชนแล้วก็มาครบ นะ อันนี้อย่างชนแล้วก็มาคู่โต๊ดเนี่ยท่านผู้ชม59อย่างเงี้ยชนแล้วก็มาครบ ชนแล้วก็มาคู่10หน่วยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมชนแล้วก็มาครบชนแล้วมาครบท่านผู้ชมชนทั้งชนมาชนก็มาแล้วก็มาครบอีกอย่างเงี้ย ชนแล้วก็มาคู่โต๊ดอย่างเงี้ยฮะ ซึ่ง ผิดแค่งวดเดียวคือสูตรผิดแค่นั้นเองท่านผู้ชมที่เหลือมาหมดเลยนะเพราะเขาชนหลายตัวท่านผู้ชมอย่างเงี้ยปลอดภัยผมว่านะ แล้วทีเนี้ยสูตรนี้นะส่วนใหญ่ที่ผม คำนวณมาเนี่ยเลขต่ำนี่มาแน่ๆอย่าง0 1 2เนี่ยท่านผู้ชม3ตัวเนี่ยผมว่ามาแน่ๆ1ตัว มาอย่างน้อย1ตัวนะท่านผู้ชมครับ หรือถ้าเขาไม่มาจริงๆเนี่ยผมว่าคู่โต๊ดน่าจะมา6 7 7 6เนี่ยไม่คู่โต๊ดก็10หน่วยนะถ้า3ตัวนี้ไม่มานะแต่ผมว่ามา เดี๋ยวผมจะลง สูตร เด่นให้อีกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สูตรเด่น10เด่นหน่วยแล้วก็สูตรดับอีกแล้วงวดนี้ผมจะลงแต้มดับ10หน่วยให้ด้วยนะ ซึ่งเขาดับเอาอยู่เลยท่านผู้ชมหลายงวดละนะ จับตา012ให้ดีท่านผู้ชม ผมย้ำนะเนี่ยสูตรเนี้ย ตัวเนี้ย3ตัวเนี่ยฮะท่านผู้ชม เขาเด่นมากนะงวดนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าสูตรเดินนะเขาไม่น่าพลาด มันอย่างน้อย1ตัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ พรุ่งนี้นะเดี๋ยวผมก็จะนำ เด่น10บน และก็เด่นหน่วยบนนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก ก็ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ พรุ่งนี้เรามาชม คลิป เด่น10บนแล้วก็เด่นหน่วยบนสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ